ประเด็นต่อมานะครับความเคลื่อนไหวคุณทักษิณนะครับหลังจาก
เมื่อวาน
กลับ จาก ดูไบนะมาถึงไทยนะครับแยกขังเดี่ยวที่แดน7นะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับปรากฏว่าอยู่ในเรือนจำไม่ถึง12ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าช่วงกลางดึกเมื่อวานเนี่ยอาการป่วยแกกำเริบเลยนะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
หามออกมาที่ห้องรอยัลสูทชั้น14นะครับโรงพยาบาลตำรวจนะครับตอนนี้หมอให้ยาละลายลิ่มเลือดอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองไปต่อสายน้องวาวนะครับผู้สื่อข่าวที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมอยู่นะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ครับน้องวาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เก่งค่ะสวัสดีผู้ดำเนินรายการทั้งสองคนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว วาวครับเมื่อวานนี้เป็นไปเป็นมายังไงครับคุณทักษิณเข้าเรือนจำไม่ถึง12ชั่วโมงก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะตามที่ได้รับแจ้งคือเมื่อช่วงเช้าค่ะพอวาวทราบว่ามีรายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายคุณทักษิณออกจากแดน7ใช่ไหมซึ่งเป็นห้องพยาบาลค่ะก็ได้รับการยืนยันจากคุณณัฐธีทองปราดเขาเป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพแกบอกว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนนะคะ นายพัสดีค่ะเป็นนายเวรนะคะเขามีการรายงานไปว่าคุณทักษิณนะคะมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกแล้วก็เหมือนจะมีความดันโลหิตสูง นะคะแล้วก็ทำให้เกิดอาการเหมือนว่าเหมือนจะเป็นวิกฤตอะค่ะเขาก็เลยรายงานไปทางพยาบาลทางแพทย์ประจำเรือนจำขอความเห็นซึ่งด้วยโรคประจำตัวหลักของ4โรคที่คุณทักษิณเป็นอยู่โดยเฉพาะโรคหัวใจเนี่ยค่ะโรคปอดด้วยเลยทำให้แพทย์เนี่ยค่ะเขาลงความเห็นว่าควรที่จะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าที่นั่นค่ะจะมีแพทย์เฉพาะทางแล้วก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เหมาะสมสำหรับการรักษามากกว่าเขาก็ยอมรับนะคะว่าที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือว่าของทางราชทัณฑ์เองอะค่ะเครื่องมือหรือว่าในส่วนของการที่จะรักษาโรคเฉพาะทางที่คุณทักษิณเป็นอยู่อะค่ะไม่มีความเพียงพอค่ะจึงต้องมีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งจะมีการย้ายโดยรถยนต์ค่ะเมื่อช่วงตีหนึ่ง ก็ตามที่มีการรายงานออกมาเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้อะค่ะล่าสุดเป็นยังไงบ้างอะคะคุณทักษิณได้อยู่ห้องไหน VIP ไหมคะ
ทราบจากล่าสุดนะคะว่าคุณทักษิณพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14อะค่ะ
ค่ะ
เป็นอาคารของหอผู้ป่วยระดับสูงเลย
อืม
ซึ่งเหมือนจะเป็นห้องที่มีวิวเห็นสวนแล้วก็เห็นสนามม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามที่มีการรายงานมาจากทางผู้สื่อข่าวประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งคาดว่าภายในวันนี้ค่ะจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกันในส่วนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะก็จะมีทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์โฆษกกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็ผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่จะเดินทางมาร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ
อืม
น้องวาวครับพี่ถามย้อนกลับไปหน่อยที่คุณทักษิณ อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับปรากฏว่าอันนี้เขาแยกขังเดี่ยวใช่ไหมเมื่อวานแล้วก็ยังไม่ได้กล้อนผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เก่งคือเมื่อวานพอเสร็จสิ้นกระบวนการรับตัวผู้ต้องขังใหม่ใช่ไหมคะก็จะมีการทำทะเบียนประวัติผู้ต้องขังมีการตรวจคัดกรองโรคตรวจสัมภาระต่างๆค้นร่างกายพอเข้าไปคุณทักษิณก็มีการเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วก็กางเกงขาสั้น แล้วก็ไอการก้อนผมที่ไม่ได้มีการตัดอะค่ะทางอธิบดีเขาก็บอกว่าด้วยความที่ผมคุณทักษิณนะคะยังสั้นอยู่แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นมากถึงขนาดจะต้องกล้อนผมขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้รบกวนถึงเรื่องสุขอนามัยของตัวผู้ต้องขังเองแล้วก็คุณทักษิณเขาถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อดีตนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ก้อนผม ตอนนั้นพอเข้าไปก็ ไปมีกิจกรรมของผู้ต้องขังต่างๆจะรับประทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไป ในห้องกักโรคซึ่งในห้องกักโรคโควิดเนี่ยค่ะต้องเรียนให้ชัดเจนว่าจริงๆอ่ะผู้ต้องขังทุกรายเลยนะคะจะต้องอยู่ในห้องกักโรคโควิดเนี่ยจำนวน10วันซึ่งจะแบ่งเป็น5วันที่ห้องกักโรคแล้วก็อีก5วันหลังเนี่ยจะอยู่ที่ห้องกันชนค่ะพอเสร็จจากการกักโรคเนี่ยประมาณว่าไม่มีผลโควิด -19 ก็จะถูกแยกไปยังแดนขังต่างๆซึ่งกรณีของทักษิณเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้ต้องขังสูงอายุคืออายุ74ปีแล้วก็เป็นผู้ต้องขังกลุ่มเปราะบางด้วยใช่ไหมคะดังนั้นก็เลยจะต้องมีการแยกขังเดี่ยวหมายความว่าแม้กระทั่งห้องพยาบาลเนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องเดี่ยวแต่ว่ายืนยันว่าเป็นห้องพัดลมนะคะไม่ได้มีแอร์นี่ต้องเรียนแจ้งให้ชัดเจน
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดจะไปอยู่แดนขังใดเนี่ยค่ะเขาก็ต้องให้อยู่เดี่ยวเหมือนกันเพราะว่า ตามที่เป็นผู้ต้องขังในคดีทางการเมืองแล้วก็เป็นนักโทษรายสำคัญตรงนี้ราชทัณฑ์ค่อนข้างให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะเขาแจ้งกับเราเหมือนกันว่าเราไม่มีทางรู้ว่าผู้ต้องขังรายอื่นๆคิดอย่างไรดังนั้นในส่วนที่เป็น คุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยก็จะต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษทั้งในเรื่องโรคประจำตัวที่ท่านเป็นด้วยค่ะ
อืม
เดี่ยวเลย
ค่ะ
อ่ะครับก็ อันนี้แต่ว่าทางระเบียบกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็มีช่องที่ จะให้ส่งตัวไปโรงพยาบาลภายนอกได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่เท่าที่เราไปตรวจสอบระเบียบกรมราชทัณฑ์นะคะพบว่า ทางผู้บัญชาการเรือนจำค่ะจะต้องมีการ พิจารณาร่วมกันกับแพทย์นะคะว่า ในส่วนของผู้ต้องขังรายดังกล่าวค่ะด้วยความที่เขามีโรคประจำตัวที่ ในส่วนของราชทัณฑ์อาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ไม่พร้อมก็สามารถยื่นขอรักษาตัวภายนอกเรือนจำได้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะเราจะต้องพิจารณาจากโรงพยาบาลที่เป็นลูกข่ายของราชทัณฑ์เองก็คือโรงพยาบาลตำรวจหรือว่าโรงพยาบาลในสังกัดสาธารณสุขใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ส่วนในของโรงพยาบาลเอกชนนะคะสามารถทำได้เหมือนกันค่ะพี่เก่งคือเท่าที่ว่าเปิดดูนะคะถ้าสมมติว่ามีความเห็นจากทางแพทย์พิจารณาแล้วเห็นว่า การรักษาอาการเจ็บป่วยในขณะนี้ไม่มีความทุเลาดีขึ้นเลย จะต้องมีการใช้แพทย์เฉพาะทางหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมสำหรับการรักษา ตรงนี้จะต้องขอสำเนาความเห็นจากแพทย์ หลักฐานการรักษา แผนการรักษา ประวัติการรักษาทุกอย่างเลยค่ะ มาประกอบพิจารณาแล้วก็ขออนุญาตไป รักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีความพร้อมในเรื่องนี้ค่ะ
อย่างนี้พอมองเห็นภาพความหมายคือว่าพอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่อยู่ตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วแต่ว่า
ใช่
ถ้าโรงพยาบาลตำรวจอาการไม่ทุเลาขึ้น อันนี้แหละก็จะเป็นการย้ายไปที่โรงพยาบาลเอกชนอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือตามขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้ ใช่ค่ะตามฉากทัศน์ที่มองไว้ที่สอดคล้องกับระเบียบกรมราชทัณฑ์แบบนี้เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอการแถลงข่าวในวันนี้เหมือนกันว่าผู้อำนวยการของโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ผู้อำนวยการของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะจะมีแนวทางแบบนี้อย่างไรบ้าง
แล้ว ครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝากถามอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันว่าระยะเวลาในการรักษาตัวเนี่ยมันอยู่ได้ยาวเลยหรือเปล่าเหมือนอย่างเคสกำนันป๊อที่อยู่เป็น3 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เดี๋ยวฝากถามทางกรมราชทัณฑ์ด้วยนะครับวาวครับ
ได้เลยค่ะพี่เก๋
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่น้องวาวนะครับก็มาชี้แจงนะครับว่าระเบียบเขาก็เปิดช่องนะถ้าเกิดเจ็บป่วยใช่ไหมเจ็บป่วยก็
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลราชทัณฑ์เอาไม่อยู่ย้ายไปโรงพยาบาลลูกข่ายก็คือโรงพยาบาลตำรวจแต่ว่าถ้าเกิดโรงพยาบาลตำรวจเอาไม่อยู่เนี่ยก็จะต้องไปโรงพยาบาลภายนอกโรงพยาบาลเอกชนแล้วที่มีศักยภาพ
อืม ค่ะ อ่า อืมใช่
นะอันนี้พอเห็นเส้นทาง
พอ
คุณทักษิณก็อาจจะไปช่องทางนั้นนะ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้